สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้พบกับ Mali love tarot นะคะ ในหัวข้อที่มีชื่อว่า ในช่วงนี้นะคะ ภายใน เจ็ด วันนี้คุณมีโชคด้านใดนะคะ มารีจะทำเป็นคลิปสั้นๆแล้วกันนะคะว่าเรามีโชคด้านไหน เดี๋ยวเราลองมาเช็คกันดูนะคะนะ กองที่หนึ่ง กองที่สอง กองที่สาม กองที่สี่ค่ะ เลือกได้ตามชอบเลย แล้วก็เราไปฟังคำทำนายกันเลยนะคะ ฝากกด Subscribe ไลค์ แชร์ให้ Mali love tarot ด้วยนะคะ อยากให้ทำหัวข้อไหนก็เมนไปได้เลยนะคะ ช่วงนี้เรามีโชคด้านไหนนะ คุณมีโชคด้านไหนกัน เราลองมาเช็คกัน มารีขอเป็นตัวแทนนะคะ ในการเลือกไพ่ให้กับทุกคนเลยนะคะ ที่ดูกองที่หนึ่งนะคะ ช่วงนี้เรามีโชคด้านไหนเอ่ย เราไปดูกันสิอืม ดูเหมือนคุณจะมีโชคเรื่องหน้าที่การงานนะคะ เดี๋ยวดูก่อนนะ โอ้โห ตอนแรกเหมือนบอกว่าหน้าที่การงานใช่ไหมคะ แต่จริงๆแล้วนะ สิ่งที่มันจะมา สิ่งที่มันจะมานั่นก็คือความรักเต็มๆเลยนะคะ ภายในเจ็ดวันนี้นะคะ คนที่กำลังคิดมากอยู่ตอนนี้นะคะว่า เอ๊ะ จะจะทำยังไงดี จะเลือกใคร หรือว่าจะตัดสินใจยังไงเกี่ยวกับความรักนะคะ นั่นก็คือสิ่งที่มันอึดอัด รู้สึกแบบอึดอัดภายในใจอะ ที่แบบว่า เอ๊ะ จะเอายังไงดี ความรักความสัมพันธ์เราอะ ที่มันไม่ชัดเจนอยู่ จะเป็นยังไงดี นั่นก็คืออยากจะบอกว่าความรักของคุณนะคะ มันจะชัดเจนขึ้นนะคะ มันจะมีความชัดเจน จะมีการพูดคุยหรือว่าเคลียร์กัน สำหรับคนที่มีปัญหากันอยู่นะคะ ยังไม่เข้าใจกัน ก็สามารถที่จะเคลียร์กันได้นะคะ เคลียร์กันได้ด้วยดีนะคะนะ แล้วก็ถ้าเป็นคนที่ในเรื่องของสุขภาพ ในสุขภาพก็เด่นนะคะ ยาที่คุณทานอยู่หรือว่าอาหารเสริมที่คุณทานอยู่นะคะ นั่นก็คือจะช่วยทำให้คุณมีสุขภาพที่ดีขึ้นค่ะ ช่วยเยียวยาได้นะคะ ช่วยเยียวยาสุขภาพของคุณได้นะคะ เด่นทางด้านสุขภาพ แล้วก็เด่นทางด้านความรักด้วยนะคะ นะ รู้สึกว่าจะเด่นมากๆเลย ไม่ต้องเครียด ไม่ต้องคิดมากนะคะ ภายในเจ็ดวันนี้คุณจะมีทางออก จะมีการพูดคุยกันนะคะ ในการหาทางออกร่วมกันนะคะ อุปสรรคที่มันเข้ามามากมายก่ายกอง มันมาแล้วมันก็ต้องไปใช่ไหมคะ มัน มันไม่ได้มาตลอด นั่นก็คืออุปสรรคอะไรต่างๆ จะหมดไปนะคะ ในเจ็ดวันนี้นะคะ ขอให้โชคดีนะคะ โอเค ไปกันอย่างรวดเร็วเลยนะคะ กลุ่มที่สอง ภายในเจ็ดวันนี้จะมีเรื่องราวดีๆอะไรเข้ามาในจะมีโชคเรื่องใด กองที่หนึ่งมีโชคเรื่องหน้าที่การงานไปแล้ว เอ้ย มีโชคเรื่อง อ๋อ เดี๋ยวคุณไปดูเองแล้วกัน ถ้าเผื่อมีคนแบบอยากจะเลือกกองที่หนึ่งอีกครั้งเนาะ <laughs> จะพูดแล้วก็ไม่พูด อ่ะ โอเค สำหรับกองที่สองนะคะ คุณจะมีโชคด้านใดนะคะ กองที่สองนี่คุณก็ไม่เบาเหมือนกันนะคะ ไม่เบาเลยนะ อือหือ คนที่เขาแอบส่องแอบมองคุณอยู่ เขาจะเผยตัวตนออกมานะคะ นั่นก็คือคุณมีโชคทางด้านความรักค่ะ เด่นทั้งความรักแล้วก็การเงินด้วยนะคะ นั่นก็คืออาจจะมาทั้งสองอย่าง อย่างเช่น คุณมีโชคทางด้านความรัก และความรักก็จะนำเงินทองมาหาคุณนะคะ หรือว่าคุณเป็นคนที่มีความสุขอยู่แล้วในตัวเองนะคะ นั่นความสุขของคุณจะดึงดูดทั้งเงินทั้งด้านความรักเข้ามานะคะ สำหรับคนที่กำลังแบบว่าดึงดูดนะคะ ใช้กฎแรงดึงดูดเนี่ยคุณสามารถที่จะใช้กฎแรงดึงดูดได้อย่างเยี่ยมยอดเลยนะคะ ภายในเจ็ดวันนี้นะคะ สิ่งที่คุณจะดึงดูดเข้ามานั่นก็คือทั้งเงินแล้วก็ความรักด้วยค่ะ ความรักก็จะเป็นไปอย่างตามที่คุณต้องการเลยนะคะ เก้าถ้วยขึ้น เขามีความรักให้กับคุณ แล้วก็มีความสม่ำเสมอให้กับคุณ จะเห็นได้ว่าภายในเจ็ดวันนี้นะคะ ถ้าเขาคุยกับคุณ เขาก็จะคุยกับคุณทุกวันค่ะ เป็นอะไรที่แบบว่าสม่ำเสมอมากๆเลย สำหรับคนที่รอคอยความรัก หรือว่าคนรักที่อยู่ต่างถิ่นต่างแดนที่ต่างไกลนะคะ ตอนนี้เขาซื้อตั๋วแล้วนะคะ ซื้อตั๋วหรือว่าวางแผนแล้วที่จะมาพบกับคุณนะคะนะ แล้วเขาก็ยังนำโชคลาภทางด้านเงินทองมาให้คุณด้วยนะคะ นั่นก็คือเป็นสิ่งที่คุณดึงดูดมา คุณดึงดูดมาได้หมดเลยทั้งความรักความสุขนะคะ สิ่งที่คุณดึงดูดได้นะคะ เอ่อ มันเริ่มมาจากตัวคุณเองนะคะ เพราะว่าคุณเป็นคนที่มีความสุขจากตัวเองนะคะ มีความรักให้กับตัวเองนะ คุณเห็นตัวเองแล้วคุณก็รู้สึกว่ามีความสุขรักตัวเอง ตัวเองน่ารักนะคะ พอมองเห็นตัวเองแล้วคุณรู้สึกว่าตัวเองเป็นคนที่น่ารักนะคะ นะ แล้วก็เป็นคนรู้สึกว่ารักตัวเอง มองในกระจกแล้วรู้สึกว่าโอ้รักผู้หญิงคนนี้หรือรักผู้ชายคนนี้นะคะ นะ ทำไมน่ารักจังเลยนะคะ ก็ สิ่งที่คุณรู้สึกว่าคุณรักตัวเองอะทำให้มันดึงดูดมาทั้งเงินทั้งคนรักได้เลยค่ะ ภายในเจ็ดวันนี้ดีมากๆเลยนะคะ โอเค อย่าลืมกด subscribe ให้ Mali Love ด้วยค่ะ รับพลังงานบวกและพลังงานดีๆไปได้เลยนะคะ กองที่สามเดี๋ยวเรามาเช็คกันซิภายในเจ็ดวันนี้ เราจะมีเรื่องราว หรือว่าโชคลาภทางด้านใดบ้างนะคะ จะมีโชคลาภทางด้านใดบ้าง มารีขอเป็นตัวแทนในการเลือกไพ่ให้กับคุณกองที่สามนะคะ คุณกองที่สามคะรบกวนกด Subscribe ไลค์แชร์ให้กับมารีด้วยนะคะ เป็นกำลังใจให้มารีด้วยนะ ภายในเจ็ดวันนี้โชคด้านใดที่กำลังจะเข้ามาหาคุณนะคะ รู้สึกว่าคุณจะมี โชคทางด้าน ความรักนะคะ <laughs> คนที่แบบว่าจะมีคนที่แบบว่าแอบส่องแอบมองกันอยู่น่ะ ก็จะมีการเปิดเผยทำให้เราได้รู้นะคะ หรือว่าคุณน่ะไปแอบส่องแอบมองใครอยู่นะคะ คุณไปแอบส่องแอบมองใครอยู่ ภายในเจ็ดวันนี้นะคะ มันจะมีโอกาสที่จะทำให้เราอ่ะได้ไปพบเขานะคะ ได้เจอกันนะคะ คนที่แอบส่องแอบมองอ่ะ ภายในเจ็ดวันนี้คุณได้เจอกันแน่นอนนะคะ ไม่ว่าจะเป็นเจออาจจะมองกันไกลๆ หรือว่าเป็นการที่แบบว่าไป เจอกันที่ร้านอาหารนะคะ หรือว่าจะไปเจอกันแบบเป็นการเจอกันโดยบังเอิญ หรือว่าตั้งใจก็แล้วแต่นะคะ อาจจะแบบว่า ไปงานเลี้ยงเดียวกันแล้วเจอกันอะไรแบบนี้ก็ได้ด้วยนะคะ หลังจากที่มีแต่การแอบส่องแอบมองกันอยู่ในขณะนี้นะคะ ก็มีโอกาสที่จะได้เจอกันแน่นอนคนที่เราแบบส่องส่องมองมองกันอยู่นะคะ รู้สึกว่าโชคดีทีเดียวเลย <laughs> อยากเลือกกองนี้บ้างนะคะ เมื่อกี้เมื่อนี้ก็ลืมเลือกเนาะ แต่ไม่เป็นไร เดี๋ยวเลือกกองสุดท้ายก็ได้ <laughs> แล้วจะแล้วยังจะมาอยากเลือกด้วยอีกนะอ่ะโอเคเอ่อก็ยินดีด้วยนะคะสำหรับกองที่สามนะ ในเรื่องของ เอ่อการงานก็เด่น จะพูดไปแล้วนะกองที่สามค่อนข้างที่จะสมบูรณ์นะคะ ค่อนข้างที่สมบูรณ์เอ่อทางด้านการงาน ความรักนะคะ จะเด่นด้านการงาน ความรักนะคะ นะ แล้วก็ความสัมพันธ์นะคะ ความสัมพันธ์มันก็จะเริ่มต้นมีอะไรดีๆขึ้นนะคะ อาจจะมีการได้ไปเลี้ยงสังสรรค์ด้วยนะคะนะ ถ้าคนที่แบบว่า เอ่อ เบื่อเบื่อเซ็งเซ็งนั่งแต่อยู่ที่ทำงาน เอ่อ ทำงาน ทำงานกลับบ้าน ทำงานกลับบ้านอะไรเงี้ย คุณก็อาจจะมีการได้ออกไป ทานอาหารนอกบ้านกับเพื่อนๆก็ได้ด้วยนะคะนะ มีโชค อาจจะบอกว่ามีคนแบบ เอ่อ ไปงานเลี้ยงอ่ะ เดี๋ยวเลี้ยงเองอะไรอย่างเงี้ยก็ได้ด้วยเช่นกันนะคะนะ โอเค ขอบคุณมากสำหรับกองที่สาม อย่าลืมกด Subscribe ไลค์ แชร์ให้กับ Mali Love Tarot ด้วยนะคะ เราไปต่อกันกองที่สี่นะ กองที่สี่ ภายในเจ็ดวันนี้คุณมีโชคด้านใดนะคะ เรามาเช็คกันดูซิ เราลองมาเช็คกันดู วันนี้ก็เป็นตัวแทน ในการเลือกไพ่ให้กับทุกๆท่านเลยนะคะ อือหือ สิ่งใดที่คุณรออยู่นะคะ จะบอกว่า คุณได้ไปอธิษฐานขอพรเรื่องอะไรนะคะ สิ่งที่คุณไปอธิษฐานขอพรนะคะ กำลังจะสำลิดผลและ กำลังจะสำลิดผล คุณตั้งตารอได้เลย เพราะมันกำลังจะเข้ามาแบบรวดเร็ว นั่นก็คือ การเริ่มต้นความสัมพันธ์นะคะ การเริ่มต้นความสัมพันธ์นะคะ บางท่านอาจจะไปขอพร อยากจะบอกว่า ให้นึกก่อนว่าสิ่งที่เราขอพร เมื่อคืนนี้ก่อนนอนคุณคิดเรื่องอะไร ถ้าคุณไม่ได้ขอนะคะ ถ้าคุณไม่ได้ขอพรหรือว่าอะไรใดๆก็ตาม นี่น่าจะเป็นสิ่งที่คุณใช้กฎแรงดึงดูดก็ได้ หรือว่าคุณไปดูหมอดูก็ได้นะคะ ก็สิ่งหรือสิ่งที่คุณขอพรก่อนนอน ขอพรพระไปบนบานศาลกล่าวอะไรใดๆ ก็ตามที่คุณปฏิบัตินะคะ ก็ หรือว่าคนที่ไม่ไปขอพร ไม่ไปมูเตลูไม่อะไรก็ตาม คุณคิดอะไรก่อนนอนนะคะ สิ่งนั้นน่ะมันจะเกิดขึ้นจริงนะคะ กำลังจะเกิดขึ้นแล้ว สิ่งศักดิ์สิทธิ์กำลังจะให้พรคุณแล้วนะคะ ให้คุณเขาจะเข้ามาอย่างรวดเร็วเลยนะคะ นั่นก็คือการ ความสัมพันธ์ใหม่ๆที่จะเข้ามานะคะ การเริ่มต้นงานใหม่ คนที่ขอพรเรื่องงานใหม่ คุณก็จะมีการเริ่มต้นงานใหม่ก็ได้ด้วยเช่นกัน ใครต้องการขอบุตรนะคะ คุณก็จะได้มีบุตรสมความตั้งใจนะคะ คนที่ต้องการคนที่จะมีแฟนนะคะ คุณก็จะมีแฟนเหมือนคุณจะได้แฟนเด็กด้วยนะคะ ก็ก็อาจจะมีแฟนนะคะ วิดีอ่ะ ตรงนี้ดีนะคะ ยกนิ้วให้เลยนะคะ เอ่อ ตรงนี้น่ารักอ่ะ สิ่งที่แต่ว่าตรงคุณต้องดูว่าคุณขอเรื่องอะไรไปนะคะ สิ่งนั้นอ่ะจะได้เนี่ยเพราะว่าเขาให้มาแล้วนะคะ คุณจะขอความรักก็เป็นพิเศษหน่อย แต่คนส่วนใหญ่ในนี้นะคะ ที่เข้ามาดูจะขอเรื่องความรักนะคะ ความรักที่ไม่ชัดเจน คุณจะชัดเจนนะคะ ความรักที่เขาคบกันมานานนะคะ อยากจะขอแต่งงาน อยากจะมีการเริ่มต้นความสัมพันธ์นะคะ ก็ได้เช่นเดียวกันหมดเลย กองนี้ดีงามนะคะ มารีขอยกนิ้วให้ค่ะ <laughs> โอเค ขอบคุณ ขอบคุณสำหรับการรับชมนะคะ อย่าลืมกด subscribe ไลค์ แชร์ให้กับ Mali love tarot ด้วยนะ แล้วพบกันคลิปต่อไปค่ะ รักนะ จุ๊บๆ บ๊ายบาย รับแต่พลังงานบวกไปนะคะ